อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
รอเวลา แมนยู วางแผนประกาศให้เมสันกรีนวูดคืนสู่ทีมอังคารหน้า แมนยูไนเต็ดมีแผนประกาศให้เมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมอย่างเร็วที่สุดในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหานี้ หลังเจ้าตัวโดนพักงานมานาน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะประกาศให้เมสันกรีนวูดกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างเร็วที่สุดวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหานี้ ตามการรายงานจากเดอะซันสื่อดังเมืองผู้ดี กรีนวูดไม่ได้สัมผัสกับเกมฟุตบอลมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราปีก่อนแล้ว หลังจากถูกจับข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวของตัวเอง ถึงแม้ศาลจะตัดสินให้เขาไม่มีความผิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่มันเป็นเพราะพยานปากสำคัญถอนตัวออกไป รวมถึงมีข้อมูลนิรนามใหม่ๆโผล่ขึ้นมา ซึ่งศาลไม่ได้ระบุว่าข้อมูลที่ว่าเป็นข้อมูลแบบไหน ทำให้หลายคนยังไม่เชื่อว่ากรีนวูดเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ ทั้งนี้แม้ว่าศาลจะตัดสินให้กรีนวูดพ้นผิดไปแล้ว แต่ทางแมนยูเองก็ตัดสินใจพักงานต่อ พร้อมทำการสอบสวนเป็นการภายในเพิ่มเติม เพื่อจะได้สามารถตัดสินอนาคตของกรีนวูดได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น และมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นมาโดยตลอดว่ากรีนวูดสมควรกลับมาเล่นให้กับแมนยูหรือไม่ ล่าสุดเดอะซันแฉว่าแมนยูจะประกาศอ้าแขนรับกรีนวูดกลับสู่ทีมอย่างเร็วที่สุดวันอังคารนี้ หรือหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกหญิงนัดชิงชนะเลิศที่อังกฤษ จะเจอกับสเปนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ไปแล้ว หลังจากเคยมีข่าวลือว่าแข้งในทีมหญิงของแมนยูไม่อยากให้กรีนวูดกลับมาอยู่ในสโมสรเท่าไหร่ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าริชาร์ดอาร์โนประธานบริหารของแมนยูเตรียมทำการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ วงในนิรนามเผยกับเดอะซันว่า กระบวนการนี้มันลากยาวและเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง แต่มันใกล้จะถึงตอนจบแล้ว การสอบสวนสืบสวนภายในมันจบลงแล้ว เมสันก็น่าจะได้กลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากกลับมาทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด ตอนนี้เขาได้รับการสนับสนุนทั้งจากนักเตะและผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากแล้ว เขาแค่รอไฟเขียวเท่านั้น สโมสรจะประกาศถึงการตัดสินใจของพวกเขาอย่างเร็วที่สุดอังคารหน้า หรือก็คือหลังจบนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลกหญิงไปแล้ว อย่างไรก็ตามมันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ากรีนวูดจะได้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หรือโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับที่อื่น โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ากรีนวูดไม่อยากส่งไปเล่นแบบยืมตัวในต่างแดน สื่อดังอัปเดตสถานการณ์ เด เค อาร์ กับบาเยิร์นหลังมีข่าวเชื่อมโยงกัน สกายเยอรมันรายงานว่า เด เค อาร์ ต้องการย้ายเข้าไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิก แต่บาเยิร์นอยากได้สเตฟานออเตกาในด่านสำรองของแมนซิตี้มากกว่า เด เค อาร์ หมดสัญญากับแมนยูตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนาตอนนี้เขากำลังมองหาต้นสังกัดใหม่และอยากเข้าไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นอยากได้ผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนที่มานูเอล นอยเออร์ที่กำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามเป้าหมายแรกของบาเยิร์นในตอนนี้ก็คือออเตกาในด่านมือสองของแมนซิตี้ซึ่งก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายกลับไปบุนเดสลีกาเช่นกันและได้มีการพูดคุยกับโทมัสทูเคิลแล้วด้วย บาเยิร์นขาดตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังปล่อยยานซอมเมอร์ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานส่วนนอยเออร์ต้องพักรักษาตัวอีกนานหลายเดือน ก่อนหน้านี้บาเยิร์นพยายามเซ็นสัญญากับเกปาอาริซาบาราก้าแต่ในด่านเชลซีเลือกย้ายเข้าไปร่วมทัพเรอัลมาดริดแบบยืมตัวแทน โกโรนิโมรูดี้ผู้รักษาประตูของอาแจ็คก็เป็นเป้าหมายของพวกเขาแต่ดิวล่มไปหลังเจ้าตัวบาดเจ็บไหล่หลุดคาดว่าจะต้องพักนานสามเดือนเลยทีเดียว สื่อเผยลิเวอร์พูลเตรียมปาดหน้าแมนยูคว้าอัมบรัตเสริมแกร่ง เอ ดี สื่อดังของประเทศฮอลแลนด์ออกมาประโคมข่าวว่าลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ระหว่างดำเนินการเจรจาคว้าโซฟิยานอัมบรัตห้องเครื่องทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่าไปเสริมทัพ รายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลเปิดฉากพูดคุยในเบื้องต้นกับเอเย่นต์ของอัมบรัตไปแล้วเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์และดูเหมือนว่าหงแดงเตรียมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออเรนติน่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวรับระดับคุณภาพเข้าสู่ทีมหลังจากพลาดมอยเซสไคเซโดและโรเมโอลาเวียให้กับเชลซี จึงทำให้หันมาสนใจอัมบรัตอย่างจริงจัง ช่วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย ยี่สิบหก ตกเป็นเป้าหมายของอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องแต่ปีศาจแดงยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการและล่าสุดกลายเป็นลิเวอร์พูลที่มีโอกาสได้อัมบรัตไปครอง สำหรับอัมบรัตลงสนามให้กับฟิออเรนติน่าไปรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยเจ็ด นัดซัดไปหนึ่งประตูตลอดสามฤดูกาลกับทีม ฟอร์ลันหวังปีกพลังหนุ่มแมนยูได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ เดียโก้ฟอร์ลันอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าฟาคุนโดเปยิสตี้ปีกดาวรุ่งของทีมจะได้รับความไว้วางใจจากเอริกเทนฮากมากขึ้นในฤดูกาลนี้ เปยิสตี้ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายจากเพนารอลมายังแมนยูในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว เก้า ล้านปอนด์ซึ่งปีนั้นฟอร์ลันคุมทัพเพนารอนอยู่ ผมรู้จักเปยิสตี้เป็นอย่างดี ตอนที่เขาอยู่ที่นั่น ผมเคยเป็นกุนซือของเขาที่เพนารอน จากนั้นเขาก็ย้ายไปแมนยู แน่นอนคุณก็รู้จักเขา และเราก็อยากให้เขาได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น เรารู้ว่ามันไม่ง่าย มันยาก แต่เขาเป็นนักเตะที่ดีและเป็นคนดีจริงๆ เขายิงประตูได้ในนัดสุดท้ายของปรีซีซั่นกับบิลเบา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะรับเวลาลงเล่นมากขึ้นที่ยูไนเต็ด ทั้งนี้เปยิสตี้ลงเล่นให้กับแมนยูชุดใหญ่ไปแล้ว สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ ไม่รวมเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่น อารอนวานบิซาก้า ชู เอริกเทนฮาก ช่วยพัฒนาฝีเท้า อารอนวานบิซาก้า แบ็คขวาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่า เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์มีแนวทางการฝึกสอนที่ดีจนทำให้ตนเล่นได้ดีขึ้น วานบิซาก้าเคยส่อแววว่าจะหมดอนาคตกับแมนยูไปแล้ว แต่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนกลับทำผลงานได้น่าประทับใจ จนทำให้ได้เป็นแบ็คขวาตัวจริงของปีศาจแดงร่วมกับเดียโก้ดาโล ดาวเตะชาวอังกฤษเผยว่าการฝึกสอนของเทนฮากดีมากๆ โดยเฉพาะสำหรับตัวผมเอง ผมได้เรียนรู้หลายเรื่องภายใต้การฝึกสอนของเขา และมันยังสามารถทำได้ดีมากกว่านี้อีก ผมยังสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าใช่ ผมกำลังมีความสุขมากๆ เขาช่วยทีมได้ดี คุณเห็นเลยว่าการเปลี่ยนจังหวะการเล่นของเรามันเปลี่ยนไปจากเดิม ในสนามผมรู้ดีว่าในแต่ละจังหวะควรจะอยู่ตรงจุดไหน มีความดุดันมากกว่าเดิมเวลาบุกขึ้นหน้า และจะช่วยทีมในด้านไหนได้บ้าง นับตั้งแต่ผมได้อยู่กับเขา เขาก็สอนหลายอย่างให้กับผม คุณอยากจะพัฒนาตัวเองและเดินหน้าเรียนรู้ให้มากกว่าเดิมไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนแบบเขา ตอนนี้ผมมีความสุขมากๆ สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ เอเวอร์ตันเปิดตัวแจ็คแฮร์ริสันตัวรุกจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดตัวทอมเดวี่มาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว พร้อมเซ็นสัญญายาว สาม ปี เชลซีปล่อยตัวฮาวิเวลมาร่วมทีมบริสตอลโรเวอร์ด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ ลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับสตุตการ์ดในการขอซื้อตัววาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น โดยนักเตะก็พร้อมย้ายทันทีในซัมเมอร์นี้ เชลซีต่อจะเปิดตัวดาวิดวอชิงตันกองหน้าวัยสิบแปดจากซานโตสมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบหก ล้านยูโร บวกโบนัสอีก สี่ ล้านยูโร กาลาตาสลายใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการขอซื้อฮาคิมซีเยกแล้ว นอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่นข้อเสนอมายังอาร์เซนอลเพื่อขอซื้อนูโน่ตาวาเรส นิโคโลซานิโอโลอยู่ในระหว่างการตรวจร่างกายกับแอสตันวิลล่า แบนโดโรซิวาใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบหก อัลฮิลาลใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวอเล็กซานเดอร์มิโตรวิชจากฟูแล่มแล้ว โดยสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้ว เหลือเพียงแค่รอสโมสรไฟเขียว เชลซีจะจ่ายค่าตัวโรเมโอลาเวียให้กับซัตแธมป์ตันที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านยูโร บวกโบนัส ห้า ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจในตัวดานิโอโมตัวรุกของอาร์เบไลป์ซิก เอริกไบยี่จะไม่ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์หลังทีมดังจากซาอุหันไปเล็งเอเมริกลาป็อกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แทน สัญญาฉบับใหม่ของเบร์นาร์โดซิลวากับแมนซิตี้จะมีระบุค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโรเอาไว้โดยจะมีผลช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ การเจรจาของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมในดีลของลูคัส ปาเกต้าหยุดชะงักลงแล้วแม้ว่านักเตะจะบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนซิตี้แล้วก็ตาม แมนซิตี้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเชเรมี่โดกูตัวรุกของแรนแล้วโดยต้นสังกัดตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร ลิเวอร์พูลหวนกลับมาเจรจากับตัวแทนของไรอันกาเวนเบิร์กกองกลางของบาเยิร์นอีกครั้ง เอเลวาฮีกองหน้าของมองเปริเยต้องการจะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮม ลิเวอร์พูลกำลังพยายามโน้มน้าวใจโซฟิยันอับราบัตกองกลางของฟิเรนติน่ามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ให้ได้ ริชาร์ดอาร์โนผู้บริหารระดับสูงของแมนยูยืนยันเมสันกรีนวูดจะกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้ง